ทั้งที่ในใจมัน
มิซาวะทาคาโอะโออนุชิต ลูกชายที่เกิดจากภรรยารองของริกิ เหี้ยมโหดอำมหิตใช้ชีวิตอยู่บนความเคียดแค้น ตั้งตัวเองเป็นโซเรียวดูแลกิจการของตระกูลมิซาวะที่พร้อมหักหลังทุกคนเพื่อผลประโยชน์
ในเรื่องนี้นะครับก็ก็ก็จะเห็นวิธีการดำรงชีวิตของตัวละครในรูปแบบที่แตกต่างกัน ทุกตัวละครมีเรื่องราวของตัวเอง ซึ่งก็จะได้เห็นว่าการดำรงชีวิตในแต่ละรูปแบบเนี่ยผลออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง คือคนที่มีชีวิตอยู่โดยการใช้ความเครียดแค้นดำรงชีวิตเนี่ยมัน เป็นชีวิตที่ดูไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ เพราะว่าวันๆไม่คิดเรื่องอะไรเลย นอกจากที่จะแบบแก้แค้นแก้แค้นแล้วก็อยากเอาชนะ ผู้เขียนบทค่อนข้างที่จะเขียนให้ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนทำให้วิธีการทำการบ้านก็ไม่มีอะไรยากและซับซ้อนมากนัก ถามว่าเครียดไหม มีความเครียดตรงที่ว่าทุกครั้งที่จะต้อง ทำร้ายณเดชน์กับยาย่าเนี่ย มันจะมีอีกเสี้ยวหนึ่งที่บอกเสมอว่าโอ๊ยแฟนคลับต้องมาแบบ เกลียดเรามากแน่ๆก็
เตรียมพร้อมรับจุดนี้ยังไงบ้าง
เอ่อก็ไม่ครับก็ก็เชื่อว่าทุกคนก็คิดว่ามันคือการแสดง ซึ่งมันก็สนุกดีฮะก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ และเชื่อว่าทุกอย่างที่ผู้จัดและทางช่องทำเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้คนดูได้ได้เสพละครดีๆสักเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีมาตรฐานเดียวกับสากลทั่วโลก ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยครับ
แหมตัวละครหน้าใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับภาคต่อของซีรีส์ The Rising Sun รอยฝันตะวันเดือดเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ รับรองว่าเข้มข้นไม่แพ้รอยรักหักเหลี่ยมตะวันแน่นอนค่ะ ส่วนคืนนี้คู่จิ้นทาเคชิและริว เอ้ยไม่ใช่ทาเคชิและเซโกะจะมีเหตุการณ์อะไรมาให้เราได้หัวใจเต้นตุบตับกันอีก ต้องรีบไปติดตามกันต่อเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากเท็ดเบเกอร์แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ